สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องผลลัพธ์นะคะ ที่ลองทานน้ำมันมะกอกกับมะนาวมาประมาณ 10 วันได้ แล้วก็หยุดไปแล้วก็มาทานอีกนะคะ ก็คือเราจะต้องแยกเป็น 2 กรณีก่อนนะคะ แบบล้างตับแบบจริงจังแบบอาชัยล้างพิษตับเนี่ย มันกินเยอะมากนะคะ อย่างของอาชัยเขาจะกินเป็นขวดประมาณแบบเยอะอะแบบน้ำมันมะกอกสักประมาณเท่าไหร่อะ50 100 ml ประมาณนี้นะคะ ก็100 ml ก็ประมาณขวด M150 ได้คิดว่านะแล้วก็ผลไม้รสเปรี้ยวเขาจะกินน้ำกระเจี๊ยบกินอะไรอย่างเงี้ยเป็นการล้างพิษตับใหม่ แล้วก็สูตรใหม่ของที่เขาทำเนี่ยเขาใช้ psyllium husk นะคะ แล้วก็ผสมกับผงถ่าน ผงถ่านก็ต้องเลือกเกรดดีๆหน่อยที่จะ absorb ในการล้างพิษเขาก็จะมีการที่แบบให้ตัวน้ำดีในตับเนี่ยคือมันสำรอกออกมาเยอะกว่าเดิม เพราะว่าน้ำดีเก่าบางทีมันอยู่แบบ ถ้าคนเขาไปดูภาพตับเนี่ย น้ำดีมันจะ <coughs> กระจัดกระจายไปที่ตับอะไรประมาณนี้เนาะเป็นเส้นของมันแล้วก็จะมีถุงน้ำดี ทีเนี้ยบางครั้งมันก็จะไปติดอยู่ที่นู่นแล้วก็เป็นแบบว่าไม่ค่อยสะอาดไงเหมือนแบบเราล้างประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ทำแบบเบาๆแบบกินเหมือนตามสูตรของพวกเมดิเตอร์เรเนียนของพวกกรีกโรมันพวกอิตาลีสมัยก่อนเขาก็จะกินน้ำมันมะกอกอยู่แล้วประมาณ1โต๊ะ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะเพื่อแบบว่าช่วยในการย่อยของลำไส้ แต่คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่า ไม่ใช่ว่ากินน้ำมันมะกอกเสร็จปุ๊บไปกินข้าวเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเว้นนิดนึงเพื่อให้น้ำมันมะกอกเนี่ยจากกระเพาะเนี่ยค่ะที่มันย่อยในกระเพาะแล้วดูดซึมไปที่ลำไส้ก่อนนะคะ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เราค่อยทานอาหารต่อนะคะ เราอาจจะแบบท้องว่างนิดนึงถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็คือโอเค บางคนอาจจะกินผิดวิธีแบบกินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคือกินอาหารไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ต่างกับที่เรากินเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะสลัดนะ มันก็จะเหมือนว่าเราเอาน้ำมันมะกอกใส่สลัดแล้วเราก็กินสลัดลงไปแล้วก็ใส่บีบมะนาวอะไรเงี้ยไม่ต่างกัน เราต้องมีการพักท้องนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องช่วย ก็หลังจากที่ทานไปนะคะ ประมาณ <coughs> แก้วเป๊กแล้วก็นิกกี้จะทานน้ำมันมาค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณไม่ทานน้ำมันคุณทานเนยก็ได้นะ ทานเนยเพราะเนยก็จะมีวิตามิน K D E เยอะค่อนข้างเยอะ ก็ทานเป็นแบบวันละก้อนก็ได้ประมาณนั้นนะคะ แต่คือหมายความว่าน้ำมันเนี่ยมันจะไม่รวมกับคาร์โบไฮเดรตนะ หมายความว่าไม่ใช่ว่าคุณกินแบบเปล่าๆไม่ได้คุณก็ไปจัดหนักเลยเอาขนมปังแล้วก็ทาเนยไปจัดๆเนี้ยมันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ลองดูนะคะในการที่ ทำประมาณนี้ก็จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นในการทาน น้ำมันมะกอกแล้วก็ น้ำมะนาวนะคะ ตั้งแต่ที่ทานไปก็มีความรู้สึกว่าปกติเนี่ย เราอยู่ยุโรปอะคือหนังศีรษะมันจะแห้งนึกออกไหมคะคือหนังศีรษะมันจะแห้ง เนื่องจากว่า เราต้องอาบน้ำร้อนไงน้ำเย็นมันอาบไม่ได้ ทีเนี้ยน้ำร้อนมันโดนหนังศีรษะที่มันเย็นๆเนี่ยมันก็จะแห้งมันแห้งบางคนเขาจะเป็นรังแค แต่นิกกี้น่ะมันไม่เชิงกับเป็นรังแคที่แบบว่าออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตัวผิวหนังของหนังศีรษะเนี่ยมันจะแห้ง มันเป็นแบบนี้นานแล้วเพราะว่าใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนสลับกันไปไทยก็แป๊บเดียว มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นสะเก็ดที่มันแห้งเนี้ยค่ะ บางคนก็จะเรียกเซตเดิมหรืออะไรประมาณนี้เนาะ เราก็เปลี่ยนทั้งแชมพูกินทั้งนู่นทั้งนี่อะไรเงี้ย ก็ช่วยได้ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่หายขาดมันก็จะกลับเข้ามาใหม่ มันก็จะเป็นเหมือน แผลตกสะเก็ดอะไรประมาณนี้ แต่หลังจากกินน้ำมัน มะกอกไปเนี่ยประมาณ10วันเนี่ย รู้สึกว่าผิวหนังทั้งหมดคือชุ่มชื่นขึ้นมากนะคะ ไอตัวที่มันแห้งแบบ แห้งจนเรารู้สึกว่าเราคันน่ะเพราะเวลาผิวแห้งมันจะคันเนาะ มันกลับไม่รู้สึกแล้วอะค่ะ แล้วก็ไอตัวที่ว่ามันจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดที่เป็นผิวหนังลอกพอเวลาคนที่ เป็นแผลเป็นผิวหนังลอกมันก็จะตกสะเก็ดเนาะแล้วมันก็จะมีผิวหนังอีกชั้นหนึ่งมาแบบแกะสะเก็ดแกะสะเก็ดอันนี้มันดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆลองทานดูแล้วลองคอมเมนต์มันบอกกันนิดนึงว่า หลังจากทานไปแล้วเนี่ย ของเพื่อนๆเนี่ย มี ความรู้สึกแบบไหน ส่งผลต่อร่างกายแบบไหนยังไงเอามาฝากกันด้วยมาบอกกันด้วยละกันขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ